วิดีโอนี้บันทึกเมื่อตอนที่ ท่านอาจารย์พระครูวินัยธรอุดม ได้พาคณะศิษยานุศิษย์ ไป ทัศนศึกษาที่จังหวัดชัยนาทมีสุนัข <laughs> สีดำสีด่าง นี่อยู่บนยอดเขานะอยู่บนยอดเขาเขาพลอง มีวัดอยู่บนยอดเขาเอารถขึ้นไปนี่คือพระเจดีย์พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุท่านแม่ชีท่านบอกอย่างนั้นนี่ท่านอาจารย์ ยืนอยู่ข้างพระเจดีย์เนี่ยก็มองเห็น นี่สูงมากนะเป็นยอดนี่พุทธรูปทั้งหลาย ท่านก็ประดิษฐานเอาไว้รอบๆพระเจดีย์มี กระถางธูปแล้วก็เชิงเทียนตั้งอยู่ให้บุคคลได้กราบไหว้บูชา พวกเราก็ได้ประกราบไหว้พระเจดีย์องค์นี้ มองลงไปจากยอดเขานะนู่นมองเห็นว่าบ้านเมืองอยู่ข้างล่าง นี้มองลงไปมองลงไปจากยอดเขาบ้านเมืองอยู่ข้างล่างต่ำๆนู่นไกลออกไปนี่คือพระอุโบสถ ในพระอุโบสถนี้ตอนที่เราขึ้นไปจะมีพระท่านนั่งสมาธิอยู่ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนา สถานที่สงบสงัดดีมากไม่มีใครขึ้นไปมันสูง ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวไม่มีคนขึ้นไปหรอกมันสูงชันด้วย ก็เลยเหมาะสมในการปฏิบัติภาวนาเป็นอย่างยิ่งนี่คือท่านแม่ชียืนอยู่บนขาวๆนั่นอาจารย์กำลังจะเข้าไปสู่พระอุโบสถ ในข้างในนั้นก็มีพระท่านนั่งอยู่ครับเนี่ยก็คุยกันสนทนากัน นี่พระศิวลีพระอรหันต์ผู้มีลาภมาก พัดปฐมเทศนาอรัญญวาสีเขาพลองอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับอันนี้เป็นศาลา อยู่บนยอดเขานั่นแหละต่อมาจากเจดีย์ก็มีศาลาหลังนี้แหละใหญ่ สามารถที่จะใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ดีมากอันนี้เป็นระฆัง อยู่รอบๆศาลานั่นแหละอยู่ตรงศาลานี่คือมองลงไปจากศาลา ข้างล่างก็จะมีลานสำหรับให้รถจอดได้ พอรถวิ่งจากข้างล่างขึ้นไปสูงมากนี่คือต้นหมู่ไม้ทั้งหลายนี่ในบริเวณในศาลานะครับในศาลาที่สำหรับ พักผ่อนปฏิบัติธรรมอาจารย์ก็กำลังนั่งสนทนาปราศัยกันอยู่ ก็ถามไถ่พูดคุยกัน อันนี้เตรียมตัวจะลงแล้วนะครับเนี่ยเดินทางลง ลงจากยอดเขานี่เดินลงมาเอาชันสูง สูงมากเนี่ยพระท่านก็พานำทางลงมา อันนี้ก็ลงมาถึงกลางเขา ถึงกลางเขา ก็จะมีศาลาที่พัก เป็นระยะระยะลงมาอันนี้เป็นระยะกลางเขาแล้วนะยังมีเจดีย์อีก จากเจดีย์ก็มีวิหาร มีวิหารแล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นประธานอยู่ด้วยนะ แถวเนี้ย ก็ นี่แหละไม่รู้ตัวลูกอะไรเนี่ย ลูกใหญ่ๆใหญ่ๆสวยงามเหมือนกัน <laughs> มองดูก็แปลกประหลาดดี อยู่ในวัดครับครับ นี่พระพุทธรูปพระพุทธปฏิมาองค์ใหญ่มากนะองค์นี้มองจากข้างล่างมองเห็นไกลสวยงาม นี่ก็อยู่บนกลางขนาดกลางเขานะไม่ใช่อยู่ลงเชิงเขาเลยอยู่ระยะกลางเขาก็จะมีแบบนี้ เราก็ต้องเดินจากตรงนี้ลงมาอีก จึงจะลงมาถึงข้างล่างได้ ก็เก็บภาพอันนี้ก็เป็นพระเจดีย์ มีสถานที่นี่ลงมาแล้วครับลงมาข้างล่างแล้วอันนี้ก็เป็นถนนนี้อยู่ในบริเวณวัดด้านในนะครับมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนู้นตรงนั้นทางเข้าทางออกวัดอันนี้ก็ท่าน หลักกิโลเมตรที่ศูนย์อยู่หน้าวัดพอดี อันนี้เป็นกำแพงวัดนะครับครับนี่คือวัดปฐมเทศนาเขาพลองครับ ก็อยู่ที่จังหวัดชัยนาทท่านอาจารย์ท่านพาไปเยี่ยมไปชม ไปแวะ ดูขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ